สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
แม่ ไฟสูงมาก
โอ้ย ถ้าสูงเท่านั้นนะ นี่
<laughs>
ถ้าสูงขนาดนี้นะโอ้โหย สูงกว่าพี่มนแล้ว
ก็จะสูงให้ทุกคน
<laughs> กินนม กินนมเยอะๆทุกเช้า
หนูกินตอนเช้าไง
อืม กินทุกเช้า เดี๋ยววันนี้จะให้หมูอ้วนทำอะไรนะคะทุกคน
ไปใส่เสียงเลยนะ
ซอยเลย ซอยก็มาใส่อันนี้มาลูกนี่ ใส่ถ้วยนะซอยหมดเลย ให้ไปเก็บผักน้ำให้หมูก่อน อันนี้ผักอันนี้แม่แม่ก่อนแม่จะผัดก่อน วันนี้นะ วันนี้เปลี่ยนเมนูเป็นคนไทยสักวัน
แต่ก็เป็นคนไทยไม่ใช่เหรอเนี่ย
<laughs> คนไทยอยู่ แต่คนไทยอีสาน
แต่ว่า ไทยอีสาน
คนไทยอีสาน
วันนี้จะมากินไทย
วันนี้เป็นคนไทยกินข้าวเจ้า
ไทยกลางวันนี้เรากินไทยกลาง
บอก อ่ะยังวะเปลี่ยนอาหาร แต่นานๆทีแหละกินพวกผัดพวกทอดเนี่ย
นี่เดี๋ยว
เพราะว่าพ่อแผนเขาก็ไม่ค่อยชอบ
หนูชอบผักอันนี้
นะ
ผักอันนี้
เอามาเลย
นี่จ้ะ
นี่ดอกกันหลัก เสียดายไม่มีเห็ดหูหนู ไปซื้อแล้วมันไม่มี เมื่อเช้านี่ก็ลืมซื้อไว้เจ๊รู้ไหมไม่ต้อยไม่ดำ เอ่อพัด พัดดอกกระหล่ำ ดีอันละหน่อยมาเฮ้อ หน่อยมาเฮ้อโหหนึ่ง อันนี้ผักอาจารย์นะคะที่แกปลูกเนาะ พอดี อ่าแม่บ้านหน่อยแบ่งมาให้
แม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาใส่
ถ้วย อยากผัดแล้วแม่
เดี๋ยว
ว้าว
เราไม่ได้ลวกก่อนเราใส่น้ำนิดนึง เพราะมันจะได้สุก โอเคเดี๋ยวก่อน
หนูสูงจะท่าแม่แล้ว
อืม
หนูก็มองอันนี้ได้ดีแล้ว เพราะตอนนั้นหนูต้องมองอย่างนี้ มองไม่เห็นนอนนี้
แกงส้มมะฮุ่มพระอีหุ่มป่ะ
โจ
อืม อืมแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง
ให้มันสุก
อืมเพราะว่ามัน
เพราะว่าเราไม่ได้
เราปกติอ่ะแต่บางคนเขาก็จะลวกบางคนก็จะผัด แบบนี้เลยผัดดิบๆแบบนี้เลย
แต่หนูชอบมันอร่อยดี
อืมอร่อยเสียดายถ้าเรามีเอาอันนั้นใส่ในลูกนะ
จ้ะ
ซอสภูเขา
ชดภูเขา
นุ่นไง ใช้เยอะๆใส่หน่อยแต่รสดีอะไรไม่ใส่แล้วยังเหลือน้ำตาล ใส่อีกเลยใส่อีกเลยใส่เยอะๆ อืมพอแล้วก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
รสดีไม่ใส่แล้วล่ะ พอมันจะหวานไป แล้วเราชิมรสชาติก่อน
แล้วก็คน
หรือว่าจะพอดีบ่มันจะหมดพอดีบ่ลูก
มันจะหมดเหลือนิดเดียวก็หมด
เออเสื้อรสใช่สะ
หมดแล้ว
ยกทั้งถุงเลย เดี๋ยวให้ผักสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศ
เพราะว่าเดี๋ยวมะเขือเทศจะเละเกินไปใช่ไหมคะ
อืม แม่นมะเขือเทศจะเละไปเพราะผักอันนี้มัน
อู้ หอมมาก
อืมหอม ลองชิมดิรสชาติ
ให้แม่ชิม
อืมชิมดิ เป็นยังไง
อืมอร่อย
อร่อยแล้วใช่ไหม
มันเค็ม
หืม
มันหวาน
หวานหวานเค็มเค็มอ่า ไหนรอดูดินะเค็มเค็มหวานหวาน
ให้แม่ชิม แต่ว่าเค็มกว่านะอีก
เค็มบ่ ไม่ได้มาเค็มบ่โอ้
เค็มกว่า เค็ม แต่กินกับผักอาจจะไม่เค็มเท่าไหร่
อืมมันก็ไม่เค็มแล้วเลย
เอ้าก็หมายถึงรสชาติมันเค็มไหม
น้ำตาลฮะเด็
น้ำตาลหมด
เอามาอีกดิ อยู่ในตู้นะ
ที่ไหน
ตู้อันนั้นก็ได้อยู่เดี๋ยวลูก ตู้อันนั้นน่ะ
โอเค
ทำเปรี้ยวหวานนิดนึง
น้ำตาลทรายนะ
เออก็น้ำตาลทรายแล้วลูกเอ้ย
ก็ใช้น้ำตาลทรายแดงอ่ะ
น้ำตาลเลิกก็เสียได้เบิด
อ่ะ มาเร็ว วันนี้จะเป็นอะไร จะเป็นผัดที่อร่อยที่สุดในโลกเพราะว่า น้องพลอยมาทำด้วย
ค่ะ ไม่ได้ที่ซื้อกระปุกไว้เนาะ
จ้ะ กระปุกที่เราได้มาจากวัดไง
เออเอามาไหมลูก
โอเคจ้ะ
ไม่เทซื้อเลยเดี๋ยวมาแล้วนั้น โอ้ถ้ามีเห็ดหูหนูใส่นี่สุดยอด เออเทแล้วลูก
โอ้
เทใส่กระปุกเลย
เทเต็มกระปุกเลยเนาะ
อืม แล้วก็หั่นไว้
ตัดไว้พอมันหมดก็เติมเพิ่ม
อืม จะให้ผักสุกก่อน
แม่อันนี้หนูไปซื้อน้ำปั่นใช่ไหม
หืม
แม่ผู้ใหญ่บอกข่าวดีด้วย
หืม ขอดีอะไร
แม่ผู้ใหญ่บอกว่ามี เอฟ ซี ใจดีมารถให้ไปงานผ้า
หืม เหรอ
ใช่
โอ
ใช่พวกหนู้ก็ดีใจเย่เลย
บ่โอ้โห
ใช่จ้ะ
แม่ออฟแจ้งข่าวดีว่าซาน
วันที่สิบแปดเพราะว่ามันจะได้ตรงกับวันเสาร์
บอกโอ้ เอฟ ซี จะเหมารถให้ไปงานทาสบ่ลูก
จ้ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พลอยว่าไงนะ
ให้ผู้ใหญ่บอกว่า มี เอฟ ซี ใจดีเหมารถให้ไปงานทาส
โอ้ไปไหว้พระธาตุพนม
จ้า
โอ้วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบแปดเพราะว่ามันจะได้ตรงกับวันเสาร์แม่ผู้ใหญ่บอกว่าจะได้เด็กๆจะได้ไปด้วย
โอ้ว้า โอ้ โอ้ถ้างั้นพ่อก็ยิ้มแล้วสิ
ทำไม
พ่อยิ่งขี้เกียจพาเราไป
<laughs>
แต่เราก็ถ้าได้ไปกับเพื่อนๆมันจะสนุกนะ
ใช่ชาปันก็ไป
โอ
พี่อันบอกพี่อันจะไปแต่เพื่อนๆเด็กๆเขาถามมาว่าเดี๋ยวไปถามผู้แม่ผู้ปกครองก่อน
้ อืม อืมเขาให้ไปอยู่แล้วเด็กโตอ่ะถ้าถ้าเด็กเล็กก็ไปกับพ่อแม่
ใช่จ้ะ
โอเค
แม่มันใส่ช้อนไม่ได้
โอ้นี่ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วน่าอร่อยมาก น่าจะได้ที่แล้วล่ะ โอเค ตักหลายได้เลยนะ นี่
จ้ะ
ใส่มะเขือเทศแล้วน่าทานถ้ามีเห็ดหูหนูนี่กับแครอทยิ่งน่าทานเลยเนาะ
ใช่ขนาดอันนี้แค่ใส่แค่ไอ้มะเขือเทศยังน่ากินขนาดนี้ถ้าใส่
อืม พ่อจะกินข้าวอะไร โอ้
ข้าวกิน
พ่อพ่อยกกระติบข้าวเหนียวมา <laughs> อืมทำยัง
พ่อไม่
อืมทำยังไงก็บ่ลืมข้าวเหนียว
ลูกพันข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ร้อนๆลูกพันข้าวเหนียว แต่เราจะลองกินข้าวเจ้านี่ค่ะก็นึ่งพิเศษนะ
เพราะอันข้าวเหนียว
คือพอดีหม้อหุงข้าวมันเสียก็เลย
เอาไปนึ่งหม้อนึ่ง
นึ่งแบบนี้เลย นึ่งซึ้งนะทุกคนใส่ข้าวแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ไป ตั้งในซึ้งนะคะทุกคน อืมคุณนะคุณนะ
ใช่บอก
<laughs>
พอเอฟ
แซ่บบอกมาลูกอะ
ฮอต
มันรู้จักอะ
ฮะ ไอ้ทูเจียวอ่ะ
โอ้ อ่ะโอเคนะคะตอนนี้อ่ะพ่อแตนปั้นข้าวเหนียวแล้วนะ โอ้จ้ำแจ่ว แล้วก็มาจ้ำผัดทีนี้โอ้โห
เอ่ย
อือหือเขาผัดไม่ใส่พริกเพื่อนอยากใส่พริก แล้วพ่อเอาถ้วยมาใส่ต่างหากเลย <laughs> เขาเรียกว่าเฮ้ยรถใครอะ ใช่รถลุงเหรอ
ใช่
โอ้ยรถลุงจริงด้วย เอ้า ลุงเพิ่งกลับเหรอ เราไม่รู้นะเนี่ย อืม โอ้ นึกว่าลุงกลับตั้งนานแล้วเพราะว่าเห็นในคลิปเสาปานตั้งแต่น่าจะเป็นช่วงเที่ยงนะ โอ้ยนึกว่ากลับแล้วไม่ได้ออกไปดู อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน ข้าวเจ้า ปะทะกันกับข้าวเหนียว
ลูกครึ่ง อันนี้ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งครึ่งอีหยังครึ่งดังแมบ
กินข้าว ลูกข้าวเหนียวกับลูกข้าวเจ้า
ลูกข้าวเหนียวกับลูกข้าวเจ้าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แซ่บๆนะคะมื้อค่ำนะเปลี่ยนเมนูนะจากลาวๆเป็นคนไทยหน่อยนะทุกคน <laughs> แต่ก็ยังลาวคือเก่านะพ่อแทนยังจกข้าวเหนียวคือเก่าเอายังไงทีนี้เอาเอา เปลี่ยนแล้วเออมันบ่เข้ากันบ่เอ้ยข้าวเหนียวกับผัด แต่ละข้าวเหนียวกับอันนึ่งผักจ้ำแจ่วก็คืออยู่ อ๋ออ่ะเอาเรามาแล้วพลอยเอ้ยสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกัน <laughs> โอ้ย